เดือนพฤษภาคม ไพ่อยากบอกอะไรคะ ในเดือนพฤษภาคมนี้ ในเดือนพฤษภาคมเนาะวันแห่งแรงงานก็ได้ เดือนพฤษภาคมแล้วก็มีวันสำคัญด้วยนะคะ แม่หมอจำไม่ได้ว่าวันอะไร รู้แต่ว่ามาดูเดือนพฤษภาคม วันแห่งการใช้แรงงาน <laughs> ไม่ใช่เป็นการพักผ่อนของแรงงาน ถ้ามาดูกันว่าไพ่อยากบอกอะไรนะคะ ใบแรกออกมาแล้วนะคะ มาดูกันนะคะว่าไพ่อยากบอกอะไรในเดือนพฤษภาคม ที่จะถึงนี้นะคะ ผ่านเดือนเมษาไวเลย สองถ้วย ความรัก ของคุณด้านความรัก ความรักของคุณต่างถิ่นแดนไกล ความรักคู่ครองของคุณมาดูกันต่อนะคะ เดือนพฤษภา The World มีเกณฑ์ได้คบพบรักจากคนต่างถิ่นแดนไกลจริงๆนะคะ The World ต่างประเทศ มีเกณฑ์ ได้ติดต่อสื่อสารกับต่างชาตินะคะ หรือว่าความรักครั้งนี้คุณ เป็นผู้ควบคุมด้วยตัวคุณเอง ความสบายใจเห็นไหมคะ แสงสีเดียวกันเลย อู้เห็นไหม Knight of Cup เขามาส่งข่าวให้คุณนะคะ มา เดี๋ยวเขาจะส่งข้อความติดต่อมาหาคุณนะคะ จะเป็นพ่อพระเอกที่ขี่ม้ามาอย่างที่บอกนะคะ มาส่งข่าวมอบความรู้สึกดีๆให้คุณนะคะ เพราะก่อนหน้านี้คุณรู้สึกว่าอืมมัน ความรักดีๆ ความรู้สึกดีๆ มันคงไม่มีมาแล้วนะ อะไรอย่างนี้ แต่ในเดือนพฤษภาคมนี้ คุณสบายใจได้เลยว่า The Fool จงปล่อยใจให้สบายเห็นไหมคะ The Fool The World เป็นอะไรที่คุณปล่อยใจจอยแล้วความรักดีๆ มันจะเข้ามาหาคุณเองนะคะ คุณไม่ต้องรู้สึกเบื่อเซ็งหรอก เพราะก่อนหน้านี้คุณน่าจะต่อสู้มาเยอะในในเรื่องของความรักเหนื่อย มาเยอะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ กว่าจะก้าวผ่านมาได้ แต่คุณได้รับการปกป้องนะคะ สิ่งต่างๆ คุณจะผ่านไปได้ด้วยตัวคุณเองแน่นอนนะคะ ก้าวไม้เท้านะคะ โอ้ เร็วๆนี้ด้วยนะคะ The Chariot ได้รับชัยชนะแน่นอนนะคะ ใครผ่านเข้ามาแล้วฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามและพลังงานดีๆ บวกๆได้เลยนะคะ